และนี่คือวิว ตรงขอบสระ เออ เห็นไหม ตอนนี้เจอแล้ว คาสิโน ทางเข้าโคตรอลังการอ่ะ ชั้นที่สูงที่สุดของตึกนะฮะ
Are you all ready for the splash? Okay, and here we go in three, two, one, hey! Okay, the first thing I want to show you on your left hand side.
หลังจากการ Solo Backpack ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ผมก็ไม่ได้ไป Backpack ที่ไหนอีกเลย ด้วยโอกาสที่เหมาะเจาะในการมาดูงานที่สิงคโปร์ครั้งนี้ ผมจึงวางแผนจะอยู่ต่อ หลังจากทำงานเสร็จ เพื่อรื้อฟื้น skill การ Backpack คนเดียวกลับมาสักหน่อย
Uh, MarinaBaySands. This is Singapore's second integrated resort and casino. The first one is in Sentosa. We call it Resort World Sentosa. The three towers you see there, right on top, a platform protruding sixty-seven meters. You have to buy a ticket to go up there. In the middle, there is a swimming pool, and on the extreme uh, end is the restaurant. In order to go to the swimming pool, you have to book a room there.
หกโมงยี่สิบเราเจอกันตรงนี้นะ
หกโมง
หกโมงยี่สิบ
หกโมงเวลาที่นี่นะ
เวลาที่นี่
จะดูนาฬิกาตัวเองเออ
สิบเจ็ดสามสองตอน
สิบเอ็ดสิบสอง สิบเอ็ดสิบสอง โอ้ยห้องริมเลย
อุ้ยวิว
นี่คือ ห้องราคาสองหมื่นกว่าบาท ครั้งแรกที่ได้มานอนห้องขนาดนี้ เดี๋ยวนะ
ปิดได้อยู่นะ
X X นี่คือ เอ็กต้าเหรอ
ใช่เหรอ
โอ้โหเนี่ย เอ็กต้า เรานึกว่าจะเป็นเตียงแบบนี้ เอ็กต้า
อ้าว
เอ็กต้าคือแบบนี้เลย อันนี้คือวิวจากห้องพักนะครับในโรงแรม อ่า MarinaBaySands ซึ่ง เขาจ่ายให้นะ ผมคงไม่มีปัญญามานอนห้องราคาขนาดนี้หรอก วิวดีนะครับ สวยดี แต่อากาศค่อนข้างร้อน ข้างนอกร้อนอ่ะ สิงคโปร์ร้อนอยู่แล้วแล้วก็เข้าใจ
หลังจากจัดการเรื่องเตียงเสริมเรียบร้อย พี่หนู ปานี่ และผม ก็ขอหลับเอาแรงกันก่อน เพื่อที่จะไปร่วมงานในวันพรุ่งนี้ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องงานแล้วเนี่ย ผมก็จะขอผ่านไปอย่างรวดเร็ว
A day for the Salesforce Customer three sixty, and it's a new day for business.
Magical customer experiences.
Yeah, it's saying it's uh.
วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่ตึก MarinaBaySands ก่อนจะแยกย้ายกันกลับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยวเนี่ย พวกเราก็เลยขอไปเล่นน้ำบนชั้นดาดฟ้าสักหน่อย
ตอนนี้เรากำลังจะไป ทดสอบนะสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ
อ่า ถึงที่สามห้าลองที่สามโหแดดแสบตา อันนี้คือวิวบนชั้น ห้าสิบเจ็ด ของตึก ชั้นที่สูงที่สุดของตึกนะฮะ อันนี้เป็นวิว วิวการ์เด้นนะ กับวิวเมืองอยู่ทางนู้น สวยฮะ <laughs> เออ อลังการแต่แดด โห แดดโคตรแรงอะ แสบตามาก ข้างล่างสวยอะ ชอบ อะไรฮะ No diving
ไม่หมายถึงจะเอาตัวนี้ใช่ไหมจะนั่งตัวนี้
ทำไมอะ เฮ้ย เราต้องไปกลางๆ
เห็นเห็นมันว่าง ตรงนู้นน่าจะเขาเริ่มเรียกคน
นี่คือวิว ของสระว่ายน้ำบนยอดตึก MarinaBaySands ครับ โอ้ย สุดยอด โอ้โห โคตรแจ่มอะวิว โอ้ย น้ำเย็นฮะ เรามาดูวิวว่า ตรงขอบสระมันเป็นยังไงฮะ และนี่คือวิว ตรงขอบสระ เออ เห็นไหม โอ้ย ร้อน อ่า เห็นด้านหลังผมไหม ด้านหลังมันเป็นเมือง ของสิงคโปร์เลยฮะ ซึ่งผมอยู่บนตึกที่ สูงที่สุดแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เป็นสระว่ายน้ำที่สูงที่สุดในสิงคโปร์แน่ๆ
มันกว้างนะคือเป็นแบบว่าน้ำกว้างๆเลยสระ
จะมีโอกาสดีเนาะเพราะมันมันต้องพักที่นี่ถึงจะเข้ามาได้
เออ ก็วันนี้สำหรับไม่อยู่ศุกร์ ที่ อ่า เคยเข้าป่าเข้าเขาปีนต้นไม้ปีนหินมุดถ้ำลอดน้ำโรยตัวโดดเชือกอะไรก็แล้วแต่ วันนี้ไม่อยู่ศุกร์ขอชิลหนึ่งวันนะ ขอเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง สบายสบายบ้างแล้วกัน เดี๋ยวจะดูอึดอัดเกินไปนะทุกทริปแม่งไปแต่โหดๆกันเลย อันนี้ขอ ชิลไปกับบรรยากาศ รอบตัว นะครับ ว้าวสุดยอด ตอนนี้เรากำลังจะไปลอง คาสิโนนะซึ่งข้างในแม่งถ่ายไม่ได้ ไม่รู้ว่า <laughs> ได้เงินกลับมาหรือเปล่าไม่เคยเข้าเลยครั้งแรก จะจะเล่นเป็นหรือเปล่าจะทำเป็นหรือเปล่า แต่มันก็ต้องลองนะ ตอนนี้เจอแล้ว คาสิโน ดูทางเข้าเลยครับ ทางเข้าโคตรอลังการอ่ะ ทองหมดเลย
A few moments later.
ตอนนี้เราออกมาแล้วครับ ได้วันนี้ได้มาเท่าไหร่
เก้าสิบ
เก้าสิบเท่ากันเลยได้มาเก้าสิบ ลงไปคน
ทุนทุนหนึ่งร้อย
เออลงร้อยหนึ่งได้มาเก้าสิบเท่ากันเลย
เราไม่โลภเราไม่โลภ
ได้มาแล้วเก้าสิบเท่าไหร่ เกือบ
เก้าสิบก็เกือบสองพันห้าได้เปล่า
เกือบ เออสองพันกว่าบาท
พันกว่าบาท
อันนี้เขาจะกลับบ้านกันแล้ว ผมต้องไปต่ออีก ไปนอนโฮสเทลจากที่นอนโรงแรม ราคาสองหมื่น กลับไปนอนโฮสเทล
กลับไปเป็นยาจก ยาจกยาจกเหมือนเดิม
<laughs> เหมือนเดิม เมื่อเช้ายังแบบว่ายน้ำในสระว่ายน้ำลอยฟ้าอยู่เลย
เดี๋ยวหมูไปว่ายทะเลสาบ
เมื่อคืนยังกินปูตัวเบ้อเร่ออยู่เลย เดี๋ยวต้องไปกินมาม่ากิน
ไม่กินข้าวมันไก่เลยต้องไปกินข้าวมันไก่เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย
เออ Downtown Line ไป
ค่ะยังย้าย
แยกย้าย เจอกันที่กรุงเทพ <laughs> ไปแล้ว ไปเจอกัน เราตรงไปข้างล่างฮะ ตอนนี้เหลือผมคนเดียวแล้ว ผมต้องอยู่คนเดียวอีกสี่วัน ก็ ไม่รู้จะเป็นไง เดี๋ยวมาลองดูกัน ครั้งแรกในสิงคโปร์ผมนะครับ ผมดูแมปผิด ผมตอนนี้ผมอยู่เอ่อลิตเติ้ลอินเดีย แต่ที่พักผมอะโฮสเทลอะมันอยู่ไชน่าทาวน์ จริงๆก็อยากถ่ายต่อนะ แต่ ผมง่วงมากเลยเนี่ย เมื่อยขา เมื่อยตัวหมดแล้ว